ฮัลโหลสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ กราบทักทายพี่น้องมาพบกับสองสาวครูบ้านนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สาวครูสิเดินทางไปส่งน้องสาวเฮาก็สิไปส่งน้องสาวแล้วก็อันนี้แม่นน้า แล้วก็อันนี้แม่นสาวไทยพี่น้อง ฝาก FC ในเด้อพี่น้องเด้อจักคนในอ้อมอกอ้อมใจ
พี่ล่ะ ยายหันมา
นี
อันนี้คนขับรถ
่ อันนี้คนขับรถ
คนขับรถเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมไป
<laughs>
พร้อมเดินทางเนาะพี่น้องเนาะอ้าวใส่ให้เบิ่งสะอ้วนแน่ สะอ้วนอันนี้สะอ้วนกับอาย หลังจากเฮาเซ็นเอกสารแล้วเฮาก็สิได้ออกไป เฮาก็สิเดินทาง สองจำมาเตี้ย สองจำสองจำ หลังจากเฮาเซ็นเอกสารแล้วพี่น้องเฮาก็เดินทางต่อบัดนี้ ที่เก่าที่เดิมแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาเดินทางกันอยู่6 คน 6 คน ไปจำไว้ก่อนเตี้ยเขา หลังจากที่เฮาเสียค่าเดินทางพี่น้อง เฮาก็เดินทางต่อ อันนี้ก็ ขัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2คือเก่าพี่น้องสะหวันนะเขตมุกดาหารมุกดาหารสะหวันนะเขต เฮาแนมไปไกลๆ แป๊บเดียว เฮานั่งรถนี่ก็บ่โดน ให้ FC เบิ่งน้ำคลองนำแหน่เด้อหน่อยหนึ่ง ถ่ายโต นี่
ไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ
เฮาก็เดินทางมา ข้ามฮอดฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็กลายพญานาคคือเก่า แต่ว่าถ้าให้เบิ่งในคลิปที่สาวครูมารับน้องสาวก็สิเห็นอยู่พญานาค พญานาค ฝั่งนี่หันแม่นฮอดฝั่งไทยแล้ว แต่ว่าเฮายังบ่ได้เข้าสู่ หลังจากที่ว่าเฮามาฮอด ด่านเนาะพี่น้องเฮาก็จะเปลี่ยนเลนแล้วบัดนี้จักหน่อย
วิวพญานาคไกล
บ่ นี่ ເຮົາກໍປ່ຽນເລນແລ້ວບັດນີ້ ຈາກທີ່ເຮົາເຄີຍຂັບລົດຝັ່ງຂວາເນາະ ເຮົາກໍປ່ຽນມາຂັບຝັ່ງຊ້າຍບັດນີ້. ກົດໝາຍຂອງແຕ່ລະປະເທດບໍ່ຄືກັນ ເຮົາກໍຮັກສາກົດລະບຽບບ້ານເພິ່ນຄືເກົ່າ.
ປະມານນັ້ນ ຕອນນັ້ນຖ້າມີຄົນຕອນດຽວລ້ຽວຂວາ ແຕ່ລ້ຽວໄປຊອຍນະ ເຂົາກໍແນມເບິ່ງ ເຂົາລາວ
ຫ້າມຫຼົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປາ ອັນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດ ເຮົາກໍຊິຈ້ຳເຂົ້າສູ່ຝັ່ງໄທ ເຮົາກໍຊິມາຈອດລົດ ເຮົາກໍຊິໄປຈ້ຳເອກະສານ ເອກະສານນຳເຂົ້າ. ໄປ ກິກໄວ້ເຈ້ຍ. ມາເບິ່ງການແຕ່ງໂຕຂອງສາວຝັ່ງໄທ ມີແຕ່ຄົນເຊັກຊີເລີຍ. ວ້າວ ຜູ້ບ່າວ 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 ວ້າວ
900
ວ້າວ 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 ຜູ້ສາວ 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 ສົງການ ເລາະລຽບຝັ່ງໂຂງ ເລາະລຽບຝັ່ງໂຂງ.
ບໍ່ໄດ້ອວຍບໍ່ແຫຼະ ຄືວ່າໄປ ບໍ່ອອກຈາກນີ້ເລີຍ
ຜ່ານຕູ້ຢູ່ຕິ ກົດເງິນໃຫ້ຍາຍບຽດ.
ໂອ້ ໃນເຮືອນເຮົານະ ຫົວລະພາ ເອີ ເອີ ເອີ.
เดี๋ยวนะ ก็ฉันบอกแล้ว ให้เอามาจากร้านนั้น
ມັນເຮັດ 500 500 ນີ້ປະ ເອົາໄປຊື້ອັນນັ້ນກິນຊິບໍ່ດີກວ່າບໍ? 1,000 ບາດພຸ້ນບໍ?
ບໍ່ ກາຍ 15 ປີນະ.